หลายคนรู้จักดีครับ ว่านี่คือสะพานเหล็ก ใช่เลยครับ ท่านคิดถูกแล้ว นี่คือสะพานเหล็ก อย่างที่ท่านเข้าใจ แต่ที่จริงแล้วสะพานเหล็กแห่งนี้ คือสะพานเชื่อมประวัติศาสตร์สมัยสงครามโลกครั้งที่2สะพานแห่งนี้ มีชื่อว่าสะพานยีลาปัน เป็นสะพานข้ามแม่น้ำปัตตานี บนทางหลวงท้องถิ่นเลขที่ 410 บริเวณกิโลเมตรที่ 35 บ้านยีลาปัน ตำบลตลิ่งชัน อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา มีความกว้าง 6 เมตร ยาวประมาณ 50 เมตร พื้นสะพานเป็นเหล็กแบบรังผึ้ง ตัวโครงสร้างเป็นเหล็กล้วนๆ สร้างโดยกองทัพญี่ปุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่2ราวๆปีพุทธศักราช 2485 หลังจากที่กองทัพญี่ปุ่นยกพลขึ้นบก แถวชายหาดฝั่งภาคใต้เพื่อยึดครองแหลมมาลายู หรือประเทศมาเลเซียในปัจจุบัน จุดสะพานแห่งนี้ ก็คือท่าแพของคนโบราณ ที่เดินทางข้ามไปมาระหว่าง ฝั่งเมืองยะลากับเบตง หรือเพื่อเดินทางไปแหลมมาลายู เป็นเส้นทางการค้า ระหว่างเมืองปัตตานีกับรัฐเคดาในอดีต ซึ่งในสมัยสงครามโลกครั้งที่2กองทัพญี่ปุ่น เป็นกองทัพที่มีอานุภาพมาก ที่สุดในยุคนั้น โดยญี่ปุ่นต้องการใช้ประเทศไทยเป็นเส้นทางผ่าน เพื่อขนยุทโธปกรณ์และกำลังพลไปโจมตีประเทศพม่า และเพื่อยึดครองอินเดีย ถ้าพูดถึงสะพานเหล็กแล้วก็หลายคนจะนึกถึง สะพานแม่น้ำแคว ที่ กาญจนบุรี แต่ที่นี่ก็ไม่ต่างกัน นี่คือประวัติศาสตร์แห่งสงครามโลกครั้งที่2ที่เราสามารถศึกษาและเรียนรู้จากสถานที่จริง วัตถุจริงๆ โดยไม่มีในหนังสือ ให้คนรุ่นหลังนั้นได้สามารถเรียนรู้ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ที่มีอยู่ ในบ้านเรานะครับ อย่างที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่เศษเหล็ก ที่เรามองว่า มันไม่มีราคานะครับ ถ้าเกิดเอาไปชั่งกิโลขาย คนขายก็คงจะคิดแล้วคิดอีกนะครับ ขอบคุณครับ